ยินดีต้อนรับสู่ The Debate ครับ การพัฒนาหุ่นยนต์ Humanoid ตอนนี้ต้องบอกว่ากำลังร้อนแรงมากนะครับ จากที่เมื่อก่อนเราเห็นกันแค่ในวิดีโอ demo สุดล้ำของห้องแลบ ตอนนี้เราเริ่มเห็นมันเดินออกมาทำงานจริง ๆ แล้วทั้งในโรงงานในคลังสินค้า แต่ว่าคำถามใหญ่ที่ยังไม่มีใครตอบได้ชัดๆเลยก็คือ แล้วเส้นทางไหนกันแน่ ที่จะพาเทคโนโลยีนี้ไปสู่ความสำเร็จจริง ๆ
ใช่เลยค่ะ เหมือนเรามาถึงทางแยกสำคัญ แล้วก็ยังเถียงกันอยู่ว่าจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาดี วันนี้ประเด็นที่เราจะมาคุยกันก็คือ กลยุทธ์ที่ดีที่สุดในการผลักดันหุ่นยนต์ Humanoid ไปข้างหน้า คืออะไรกันแน่คะ เราควรจะเริ่มจากงานที่มันเฉพาะทางมาก ๆ ที่วัดผลได้ชัดเจนเพื่อสร้างความสำเร็จในเชิงพาณิชย์ให้ได้ก่อน หรือว่าเราควรมองข้ามช็อตเล็ก ๆ พวกนี้ ไปแล้วทุ่มเทกับเป้าหมายที่ใหญ่กว่า นั่นก็คือการสร้างหุ่นยนต์อเนกประสงค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงโลกในระยะยาว
สำหรับผมนะ ผมเชื่อว่ากลยุทธ์ที่ฉลาดแล้วก็ปฏิวัติได้จริงที่สุดเนี่ย คือการเริ่มต้นจากตลาดที่แคบและชัดเจนมากๆ หรือที่เขาเรียกว่า verticalize ครับ คือสร้างความสำเร็จที่จับต้องได้ พิสูจน์ให้ลูกค้าเห็นว่ามันทำงานได้จริง แล้วค่อยๆ เรียนรู้และขยายผลจากตรงนั้นไป
ส่วนตัวดิฉันมองตรงกันข้ามเลยค่ะ รู้สึกว่าการจำกัดตัวเองให้ทำงานง่ายๆ ซ้ำๆในโรงงาน มันเหมือนเป็นการลดทอนศักยภาพที่แท้จริงของเทคโนโลยีนี้อย่างน่าเสียดายนะคะ ถ้าเราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่จริง ๆ เราต้องกล้าที่จะแก้ปัญหาที่มันยากกว่า ซึ่งก็คือปัญหาพื้นฐานด้าน AI และการเคลื่อนไหวที่ซับซ้อน นั่นต่างหากค่ะ คือรากฐานของความก้าวหน้าที่ยั่งยืน
และความสำเร็จที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ มันก็พิสูจน์แนวทางของผมแล้วใช่ไหมครับ คือเราต้องยอมรับความจริงว่า ความก้าวหน้าที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยมันมาจากการแก้ปัญหาเฉพาะจุด ไม่ใช่การไล่ตามความฝันที่ยังไกลเกินไป ดูอย่าง Agility Robotics กับหุ่นยนต์ Digit สิครับ ที่เข้าไปทำงานในคลังสินค้าของ Amazon ได้แล้วตอนนี้ งานของมันชัดเจนมาก คือการยกและเคลื่อนย้ายลังสินค้า หรือ Tote Handling นี่คือตัวอย่างคลาสสิกของสิ่งที่ข้อมูลเขาเรียกว่า รูปแบบของความสำเร็จ คือเริ่มต้นเล็กๆ และเจาะจง มันสมเหตุสมผลมากนะ เพราะในสภาพแวดล้อมที่ควบคุมได้แบบนั้นเราจัดการเรื่องความปลอดภัยได้ง่ายกว่า แล้วก็เก็บข้อมูลที่มีคุณภาพมาพัฒนางานต่อได้ตรงจุดกว่าด้วย
แล้วมันก็สร้างรายได้ได้ทันทีใช่ไหมคะ ประเด็นหลักของคุณคือตรงนั้นเลย
ถูกต้องเลยครับ มันสร้างรายได้และผลตอบแทนการลงทุน หรือ ROI ที่ชัดเจน ซึ่งเป็นเหมือนเลือดที่หล่อเลี้ยงบริษัทเทคโนโลยีให้เดินหน้าต่อได้ คุณก็รู้ดีว่าในวงการนี้มีบริษัทที่ล้มเหลวไปมากกี่รายแล้ว เพราะว่าให้สัญญาเกินจริงหรือ over promising แต่ทำไม่ได้ การมีลูกค้าจริง มีรายได้จริงนี่แหละครับ คือสิ่งที่แยกบริษัทที่รอดกับบริษัทที่ล้ม
อืม ดิฉันเข้าใจเรื่องความเสี่ยงทางธุรกิจนะคะ แต่ถ้าเรามองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์นวัตกรรมที่มันเปลี่ยนโลกจริง ๆ เนี่ย มันไม่ได้เกิดจากการมองหา ROI ระยะสั้นเลยนะคะ ดูอย่าง Boston Dynamics กับหุ่นยนต์ Atlas สิคะ คุณคิดว่าตอนที่พวกเขาสร้างหุ่นยนต์ให้ตีลังกากลับหลังได้เนี่ย เขากำลังคิดถึง ROI ในไตรมาสถัดไปอยู่หรือเปล่า
อ่ะ อันนั้นมันเป็นโปรเจกต์วิจัยที่ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐในช่วงแรก ๆ นี่ครับ มันเป็นคนละโมเดลกัน
ก็ใช่ค่ะ แต่ประเด็นของดิฉันคือพวกเขาทุ่มเทเวลานับ 10 ปี เพื่อแก้ปัญหาพื้นฐานที่ยากที่สุด คือการทรงตัวและการเคลื่อนไหวแบบไดนามิก ซึ่งตอนนี้มันกลายเป็นมาตรฐานที่ทุกบริษัทต้องพยายามไล่ตามให้ทันไปแล้ว ถ้ามัวแต่คิดว่าจะเอามันไปยกกล่องในโกดังตั้งแต่ 10 ปีที่แล้ว เราจะไม่มีทางได้เห็น Atlas ในวันนี้เลยค่ะ นี่คือการลงทุนในเทคโนโลยีหลักหรือ Core Technology ที่จะให้ผลตอบแทนมหาศาลในระยะยาว เหมือนกับที่เทสลาพยายามทำกับ Optimus โดยใช้ AI Stack ของตัวเองเป็นแกน คือเป้าหมายมันใหญ่กว่าการทำงานในคลังสินค้าเยอะค่ะ
แต่แนวทางของคุณมันต้องใช้เงินทุนมหาศาลกับเวลาที่ยาวนานมากๆนะครับ แล้วนักลงทุนที่ไหนจะยอมรอเป็น 10 ปีโดยไม่เห็นผลตอบแทนเลย นี่แหละครับคือความเสี่ยงที่ผมพูดถึง การให้สัญญาเกินจริงมันไม่ได้ทำร้ายแค่นักลงทุนนะ แต่มันสร้างความคาดหวังที่ผิดๆให้กับตลาด พอทำไม่สำเร็จขึ้นมา มันก็ทำลายความเชื่อมั่นของลูกค้าในอนาคตไปด้วยเลย กลายเป็นว่าพอเทคโนโลยีพร้อมใช้งานจริง ๆ กลับไม่มีใครกล้าซื้อ ซึ่งมันเป็นผลเสียกับทุกคนในวงการเลยครับ
ดิฉันว่านั่นคือความแตกต่างระหว่างการสร้างบริษัทเพื่อขาย กับการสร้างบริษัทเพื่อเปลี่ยนโลกนะคะ การลงทุนใน R&D ระยะยาวคือสิ่งที่สร้างผู้นำตลาดที่แท้จริง การที่ Hyundai ยอมทุ่มเงินมหาศาลซื้อ Boston Dynamics และตอนนี้ก็ประกาศแผนจะผลิต Atlas ในระดับอุตสาหกรรมแล้ว มันก็แสดงให้เห็นว่าการลงทุนระยะยาวนั้นกำลังจะออกดอกออกผลแล้วจริง ๆ
โอเค เราพูดถึงเรื่องโมเดลธุรกิจกันไปแล้ว ผมอยากจะดึงกลับมาที่เรื่องเทคโนโลยีการเรียนรู้หน่อย การที่คุณบอกว่าให้มุ่งไปที่ปัญหาใหญ่ ๆ เลยเนี่ย ในทางปฏิบัติเราจะสอนหุ่นยนต์ยังไงให้ทำเรื่องซับซ้อนพวกนั้นได้หรอครับ ในขณะที่ฝั่งผมมีคำตอบที่ชัดเจนมากเลยนะ คือการใช้ Sim to Real Pipeline ซึ่งมันพิสูจน์แล้วว่าได้ผลจริง ๆ
เวลาที่คุณพูดถึง Sim to Real Pipeline เนี่ยอยากให้ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะว่า ในทางปฏิบัติแล้วมันหน้าตาเป็นยังไง เผื่อผู้ฟังบางท่านอาจจะยังไม่คุ้นเคย
ได้เลยครับ มันคือการที่เราสร้างโลกจำลองเสมือนจริงขึ้นมาในคอมพิวเตอร์ครับ สมมุติเราจะสอนหุ่นยนต์ให้ยกกล่อง เราก็สร้างคลังสินค้าจำลองกล่องจำลองขึ้นมา แล้วก็ให้ AI ของหุ่นยนต์ฝึกยกกล่องในนั้นเป็นล้านๆครั้งเลยครับ มันจะล้มจะพลาดกี่ครั้งก็ได้ในโลกจำลอง พอ AI มันเรียนรู้จนเก่งแล้ว เราก็ค่อยเอาโมเดลที่ฝึกเสร็จแล้วเนี่ยไปใส่ในหุ่นยนต์ตัวจริง วิธีนี้มันเร็วกว่า แล้วก็ปลอดภัยกว่าการเอาหุ่นยนต์จริง ไปลองผิดลองถูกในคลังสินค้าจริงเยอะมากสำหรับงานเฉพาะทางแบบนี้ มันเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพสูงมากๆครับ
ดิฉันเห็นด้วยนะคะว่ามันใช้ได้ผลกับงานเฉพาะทาง แต่นั่นแหละค่ะ คือข้อจำกัดของมันในตัวเลย ดิฉันมองว่าแนวทางนั้นมันขยายผลหรือสเกลได้ช้ามาก แล้วก็แพงมากด้วย ถ้าพรุ่งนี้คุณอยากให้หุ่นยนต์ตัวเดิม เปลี่ยนไปทำงานหยิบขวดน้ำแทน คุณต้องทำยังไงคะ ก็ต้องไปสร้างโลกจำลองใหม่ สร้างโมเดลขวดน้ำ ฝึกมันใหม่อีกเป็นล้านล้านครั้ง คือมันไม่สามารถนำความรู้เดิมไปประยุกต์ใช้ได้เลย นี่ไม่น่าใช่หนทางสู่หุ่นยนต์อเนกประสงค์ที่แท้จริง
แต่มันคือหนทางสู่ผลิตภัณฑ์ที่ขายได้จริงในวันนี้ไงครับ เราต้องเริ่มจากหนึ่งงานที่สำเร็จก่อน แล้วค่อยๆ ต่อยอดไปงานที่สอง
แต่ถ้ามันมีวิธีที่ดีกว่าล่ะคะ แนวโน้มล่าสุดที่บริษัทสตาร์ทอัพและห้องแลบชั้นนำอย่าง Covariant หรือ Figure AI กำลังมุ่งไปคือการใช้สิ่งที่เรียกว่า World Models หรือ Foundation Models for Robotics มันคือการเรียนรู้จากข้อมูลวิดีโอจำนวนมหาศาลบนอินเทอร์เน็ต ให้หุ่นยนต์ดูมนุษย์ทำกิจกรรมต่างๆ แล้วเรียนรู้ด้วยตัวเองว่าต้องขยับร่างกายยังไงเพื่อทำงานเหล่านั้นให้สำเร็จ โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาการควบคุมจากมนุษย์ หรือ teleoperation หรือโลกจำลองที่สร้างขึ้นมาเฉพาะงานอีกต่อไป นี่คือหนทางสู่การขยายผลในระดับที่ใหญ่กว่ามาก เพราะหุ่นยนต์จะสามารถเรียนรู้ทักษะใหม่ ๆ ได้เอง เนี่ยแหละค่ะคือการแก้ปัญหาที่รากฐาน
แต่โมเดลที่คุณพูดถึงมันยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการวิจัยใช่ไหมครับ มันยังมีความไม่แน่นอนสูงมากนะ เรายังไม่เห็นใครนำ World Model มาใช้กับหุ่นยนต์ Humanoid ในงานจริงเชิงพาณิชย์ได้สำเร็จเลยนะ มันยังเป็นแค่demo ที่น่าตื่นตาตื่นใจอยู่ การเดิมพันกับเทคโนโลยีที่ยังไม่พิสูจน์ตัวเองแบบนี้ ผมว่ามันเสี่ยงเกินไปสำหรับธุรกิจ
นวัตกรรมทุกอย่างก็เริ่มต้นจากความเสี่ยงทั้งนั้นล่ะค่ะ ถ้าเรามัวแต่รอให้ทุกอย่างแน่นอน เราก็จะได้แต่ทำของที่คนอื่นทำได้อยู่แล้ว มันคือการเลือกว่าจะเป็นผู้ตามหรือผู้นำ ตอนนี้การแข่งขันมันเปลี่ยนจากการแข่งกันที่ฮาร์ดแวร์ มาเป็นการแข่งกันที่ AI แล้วค่ะ ใครที่สร้าง AI ที่สามารถเรียนรู้และปรับตัวได้เก่งที่สุด จะเป็นผู้ชนะในระยะยาว
เรื่องนี้มันนำเราไปสู่ประเด็นถัดไปอย่างเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับ คือข้อจำกัดทางวิศวกรรมและการออกแบบฮาร์ดแวร์ การที่คุณจะสร้างหุ่นยนต์อเนกประสงค์ที่ทำได้ทุกอย่างแบบ Atlas เนี่ย มันมาพร้อมกับความซับซ้อนและต้นทุนที่มหาศาลมาก ในทางกลับกัน การออกแบบหุ่นยนต์สำหรับงานเฉพาะทาง มันช่วยให้เราลดความซับซ้อนและต้นทุนลงได้เยอะมากทำให้เราสามารถออกแบบเพื่อการผลิตจำนวนมาก หรือ Design for Manufacturability ได้ง่ายขึ้น
หมายความว่ายังไงคะ ออกแบบเพื่อการผลิตจำนวนมาก
คือการออกแบบโดยคำนึงถึงกระบวนการผลิตในโรงงานตั้งแต่แรกเลยครับว่า จะทำยังไงให้ผลิตง่าย เร็ว ถูก และมีคุณภาพคงที่ ลองดูการออกแบบของหุ่นยนต์ Digit สิครับ ขามันเป็นแบบขานก หรือ Digitigrade ซึ่งมีประสิทธิภาพในการเดินและรักษาสมดุลสำหรับงานในคลังสินค้า แต่ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้วิ่งผาดโผนหรือตีลังกาได้แบบ Atlas เพราะมันไม่จำเป็นสำหรับงานของมัน การตัดความสามารถที่ไม่จำเป็นออกไปทำให้ Digit มีโครงสร้างที่เรียบง่ายกว่า ใช้ชิ้นส่วนน้อยกว่า และผลิตในจำนวนมากได้ในราคาที่สมเหตุสมผล นี่คือวิศวกรรมที่แก้ปัญหาทางธุรกิจ ไม่ใช่แค่วิศวกรรมเพื่อโชว์ศักยภาพ
อืม ดิฉันเข้าใจมุมมองนั้นนะคะ แต่นั่นก็เป็นการมองแบบติดกับดักระยะสั้นอีกแล้ว ถ้าเรามองในมุมกลับกัน การตั้งเป้าหมายที่ใหญ่กว่า คือการออกแบบเพื่อความสามารถทั่วไป มันบังคับให้เราต้องแก้ปัญหาพื้นฐานที่ยากกว่า ซึ่งท้ายที่สุดแล้วจะให้ผลลัพธ์ที่มีคุณค่ามหาศาล ปัญหาอย่างเรื่องพลังงานและแบตเตอรี่ที่ยังเป็นคอขวดของวงการอยู่ หรือการควบคุมร่างกายทั้งหมด หรือ whole body control ที่ต้องประสานงานมอเตอร์ทุกส่วนอย่างซับซ้อนเพื่อให้เคลื่อนไหวได้อย่างเป็นธรรมชาติ ถ้าเราออกแบบหุ่นยนต์เพื่องานง่ายๆ เราก็อาจจะเลี่ยงปัญหาพวกนี้ไปได้ แต่ถ้าเราตั้งเป้าสร้าง Atlas เราไม่มีทางเลี่ยงมันได้เลยค่ะ
แล้วการแก้ปัญหาพวกนั้นได้ มันจะให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ากว่ายังไงครับ
เมื่อคุณมีแบตเตอรี่ที่ทรงพลังและใช้งานได้นาน คุณก็เอาไปใช้กับหุ่นยนต์ทุกรูปแบบได้ เมื่อคุณมีอัลกอริทึมควบคุมร่างกายทั้งหมดที่สมบูรณ์แบบ คุณก็สามารถสอนให้มันทำงานอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นงานในโรงงาน ดูแลผู้สูงอายุ หรือแม้กระทั่งสำรวจภัยพิบัติ มันมีคุณค่ามากกว่าการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเพียงอย่างเดียวเยอะมาก เหมือนกับคุณจะไม่มีทางสร้างเครื่องบินได้ถ้ามัวแต่พยายามปรับปรุงรถม้าให้ดีขึ้นทีละนิด
เพื่อสรุปมุมมองของผมนะครับ ผมยังคงยืนยันว่าแนวทางที่ปฏิบัติได้จริง และยั่งยืนที่สุด คือการเริ่มต้นจากตลาดเฉพาะทาง พิสูจน์คุณค่า สร้างความน่าเชื่อถือ แล้วค่อยๆ ขยายผลจากความสำเร็จที่เป็นรูปธรรม มันคือการเดินทีละก้าวอย่างมั่นคง การที่เราได้เห็นหุ่นยนต์Figure 02 เข้าไปทำงานในสายการผลิตของ BMW หรือ Digit ทำงานในคลังสินค้าของ Amazon มันคือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดว่า แนวทางนี้กำลังได้ผลจริง มันสร้างแรงผลักดัน สร้างข้อมูล และที่สำคัญที่สุดคือสร้างรายได้เพื่อหล่อเลี้ยงการวิจัยและพัฒนาในขั้นต่อไป นี่คือก้าวเล็ก ๆ ที่มั่นคง ซึ่งจะนำเราไปสู่การเดินทางที่ยาวไกลในที่สุดครับ
และสำหรับดิฉัน ถึงแม้ว่าแนวทางเฉพาะทาง จะให้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจในระยะสั้น แต่ดิฉันยังเชื่อมั่นว่า ศักยภาพที่แท้จริงของหุ่นยนต์ Humanoid จะถูกปลดล็อกได้ก็ต่อเมื่อ เรากล้าพอที่จะมุ่งเน้นไปที่การแก้ปัญหาพื้นฐานด้าน AI และการเคลื่อนไหวที่ซับซ้อนค่ะ นี่คือการวางรากฐานสำหรับหุ่นยนต์อเนกประสงค์ ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงสังคมในอนาคตได้อย่างแท้จริง เหมือนกับการลงทุนสร้างเครื่องยนต์สันดาปไขใหม่ที่ทรงพลัง ซึ่งต่อมาสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ทั้งในรถยนต์ เรือ และเครื่องบิน ไม่ใช่แค่การสร้างรถลากที่ดีขึ้นเพียงเล็กน้อย การมองไปที่เป้าหมายสุดท้ายที่ยิ่งใหญ่กว่า คือสิ่งที่จะขับเคลื่อนนวัตกรรมที่แท้จริงค่ะ
ผมคิดว่าท้ายที่สุดแล้ว ทั้งสองแนวทางอาจจะไม่ได้ขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิงก็ได้นะครับ ความสำเร็จในระยะสั้นจากแนวทางเฉพาะทางเนี่ยอาจจะกลายเป็นแหล่งเงินทุน และข้อมูลภาคสนามที่สำคัญมากๆ ให้กับการวิจัยพื้นฐานในระยะยาวก็ได้ คือมันไม่มีใครถูกใครผิด100%หรอกครับ
เห็นด้วยเลยค่ะ บางทีมันอาจจะต้องอาศัยทั้งสองแนวทางควบคู่กันไป เพื่อขับเคลื่อนวงการนี้ไปข้างหน้า การได้พิจารณามุมมองที่แตกต่างกันในวันนี้ ก็ช่วยให้เราเข้าใจความซับซ้อนและความท้าทายของเทคโนโลยีนี้ได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และแน่นอนว่ายังมีอีกหลายมิติในเนื้อหาที่เราได้ศึกษามา ที่น่าสำรวจต่อไปในอนาคตค่ะ